Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นจากธรรมชาติ 4 ชนิด 02-891-5444 082-444-2211
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Eat MR นะคะมาให้ความรู้ในเรื่องของโภชนาการสารอาหารกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ค่ะมาด้วยเรื่องของน้ำมันสกัดเย็นแหมคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบว่าน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยคืออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำนี้กันอย่างเต็มที่เลยนะคะ กับอาจารย์รุตสุวรรณเสรีเกษมนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
แหมอยู่กับเรามาหลายสัปดาห์แล้วนะคะแหมได้ให้ความรู้กับคุณผู้ชมอย่างเต็มที่เลย
ครับ
ในวันนี้ในเรื่องของน้ำมันสกัดเย็น ซึ่งจริงๆอาจารย์เนี่ยได้พูดคำนี้เนี่ยมาในหลายหลายต่อหลายตอนแล้ว
อืม
คุณผู้ชมเก็บความสงสัยไว้ในใจ
ครับ
จนถึงเทปนี้ว่าน้ำมันสกัดเย็นคืออะไรคะ
อืม น้ำมันสกัดเย็นเป็นน้ำมันที่ไม่ผ่านกระบวนการทางเคมี
ค่ะ
แล้วไม่ผ่านกระบวนการทางความร้อนนะครับมันก็เรียกว่าสกัดเย็น
อือฮึ ค่ะ
อย่างเช่นว่าผู้ชมทางบ้านอาจจะเอางาดำงาขาวนะครับ
ค่ะ
มาบีบ มันจะได้น้ำมันออกมาเห็นไหมฮะมันก็จะกลายเป็นน้ำมันสกัดเย็นเหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ความเข้าใจของแพทเนี่ยนะคะ คิดว่ามันจะต้องไปสกัดในห้องอุณหภูมิต่ำ <laughs> คือจะต้องมีความเย็นมาเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวคือทำยังไงก็ได้อย่าให้เกิน70องศา
อืม
อย่าให้ความร้อนเกิน70องศาถ้ามันเกิน70องศามันไม่เรียกสกัดเย็นแล้วนะครับ
คือห้ามไปโดนความร้อนไปโดนกรรมวิธีอะไรต่างๆ
ครับ
ไม่ถือว่าสกัดเย็นละ
มันต้องแบ่งอย่างนี้เดี๋ยวคุณแพทย์จะได้เข้าใจ
ค่ะ
น้ำมันสกัดเย็น กับน้ำมันที่ผ่านกรรมวิธี
อือฮึ
ที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั้งหมดเห็นไหมฮะที่ขวดใส่ขวดสีเหลืองๆอยู่ใน
นะคะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเขาเรียกน้ำมันผ่านกรรมวิธี
อืม
หรือเขาเรียกว่า RBD นะครับเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษ
ค่ะ
น้ำมันผ่านกรรมวิธีเนี่ยวิธีการทำมันแตกต่างกับน้ำมันสกัดเย็น
ค่ะ
วิธีการทำเนี่ยผมขอคุยไปเลยนะฮะ
อือฮึ
อย่างก็เอาถั่วเหลือง
ค่ะ
เอาทานตะวันมาเป็นเม็ดถั่วเหลืองเม็ดทานตะวันอบให้แห้ง อบแห้งเสร็จมารีดเป็นแผ่น
อือฮึ
นะครับนี่คือการทำน้ำมันนะครับมารีดเป็นแผ่นเสร็จเขาใส่ไอตัวเฮกเซน
ค่ะ
เฮกเซนคือคล้ายๆทินเนอร์เป็นตัวทำละลายเอาให้เนื้อ ถั่วเหลืองเนื้อทานตะวันเนี่ย ให้ได้น้ำมันมันออกมา
อืม
มันจะดึงน้ำมันออกมาประมาณได้ประมาณ 30-50% แล้วแต่ชนิดของพืชตัวนั้น
ค่ะ
เวลาดึงออกมาเสร็จเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกกำมันจะสีดำเหม็นมากเป็นน้ำมันนะครับมันจะสีดำเหม็นมาก
อืม อืม ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเอาไปฟอกอีกทีหนึ่งที่ว่าไอ้ตัวเฮกเซนเนี่ยตัวทำละลายตัวนี้ถ้ามี30ส่วนในล้านส่วนในร่างกายเรามันจะเป็นสารก่อมะเร็งเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม
อันตรายละหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เวลาได้กำออกมาเหม็นมากเขาใช้กรด ฟอสฟอริกตัวนี้กรดตัวนี้เขาใช้ในอุตสาหกรรม
ค่ะ
ล้างสีสนิมรถยนต์ อุตสาหกรรมขัดห้องน้ำน้ำยาล้างห้องน้ำ
ค่ะ อืมน่าอร่อยเลยทีเดียวไม่ใช่
นะครับเขามาล้างไอ้กรรมตัวนี้ให้มันสะอาด
ค่ะ
ให้มันขาวให้มันใสเสร็จมันได้ตัวนี้ออกมามันจะมีกรดไขมันอิสระเขาก็ใช้อะไรต่อใช้โซดาไฟ
อื
นะเยี่ยมเยี่ยมงั้นเลยนะครับ
ม ค่ะ
โซดาไฟมาล้างกรดไขมันอิสระนะครับกรด โซดาไฟ
ค่ะ
เฮกเซน
อร่อยเลย <laughs>
สุดยอด แล้วเขาทำไงต่อเขาเอาน้ำเนี่ยมาล้างออกไป
ค่ะ อ๋อนี่ยังไม่จบเหรอคะเนี่ย
เอาน้ำมาล้างน้ำล้างเคมีพวกนี้ออกไปเขาบอกว่าล้างสะอาดแล้วแต่เคมีพวกนี้เรารู้จักนาโนเทคโนโลยีเนี่ยและนาโนของเคมีพวกนี้มันก็ยังอยู่ในน้ำมัน
อ่าฮะ ค่ะ อืม
แต่เราก็ไม่สนใจกันนะฮะเราก็ทานบริโภคกัน
ค่ะ
ที่เอาน้ำมาล้างเนี่ยขั้นตอนตรงนี้สำคัญที่สุด มันจะเกิดความชื้นในน้ำมัน
ค่ะ
เขาจะใช้ความร้อนประมาณ230องศามาเผา
ค่ะ
เอาความชื้นตัวนั้นออกไป
อืม
ที่ว่าการเผาตัวนี้มันจะเกิดเปลี่ยนโครงสร้างไขมันบางส่วน เปลี่ยนจากซีด
ค่ะ
เป็นทานเป็นสารก่อมะเร็ง
อือหือ
แล้ววิตามินอ e ที่อยู่ในนั้นมันตายหมดแล้วเขาก็เติมวิตามินอ
ค่ะ
e สังเคราะห์เข้าไป
ค่ะ
มาฟอกสีกำจัดกลิ่นอัดไนโตรเจน เอาขวดมาให้ท่านทาน แล้วถ้าท่านบอกแล้วท่านเราก็ทานกันอยู่นี่คือวิธีการสกัดน้ำมันจริงๆใช่ครับ
อันนี้เป็นวิธีพื้นฐานเลยของการทำน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันชนิดไหนดอกทานตะวันอะไร
ไม่หนีจากนี้เลยฮะไม่หนีจากนี้กันเลยครับ
เหรอคะ
ไม่หนีจากนี้อาจจะมีเปลี่ยนขั้นตอนเล็กๆน้อยๆบ้างแค่นั้นเอง
ฟังค่ะ ฟังแล้วอยากจะโยนขวดน้ำมันทิ้งทันที
<laughs>
อืมอันนี้คือเป็นวิธีทำน้ำมันทั่วไป
ใช่ครับ
แล้ววิธีการสกัดเย็นเนี่ยทำไมต้องสกัดเย็นคือสกัดเย็นมีประโยชน์ยังไง
ก็อย่างที่บอกไงฮะเราเห็นไหมฮะว่าน้ำมันผ่านกรรมวิธีเนี่ยมันผ่านเคมีมาเยอะแยะ
ค่ะ โอ้โหกว่าจะเป็นหนึ่งขวดนี่มากมายค่ะ
ใช่ครับมันเป็นอุตสาหกรรมและผ่านทางความร้อนที่ว่าสกัดเย็นเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างจะสูญเสียน้ำมันออกไปเยอะเขาเลยไม่นิยมวิธีนี้กันเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ อื
คือแทนที่จะได้น้ำมันที่จำนวนเยอะมันได้น้อยไป
ม ค่ะ อ๋อคือกว่าจะได้น้ำมันหนึ่งขวดเนี่ยต้องใช้ วัตถุดิบปริมาณมากอื
มัน มากก ว่าเพราะว่ามันมีตกค้างอยู่ในตัววัตถุดิบเยอะนะครับ
มค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นน้ำมันมะพร้าวเนี่ยก็สามารถสกัดเย็นได้น้ำมันมะกอกก็มาบีบก็มาสกัดเย็นได้น้ำมันสกัดเย็นพวกนี้ก็คือไม่ผ่านความร้อนเกิน70องศา
อืม ค่ะ
และไม่ผ่านเคมี อย่างเอาน้ำมันมะพร้าวก็ได้
ค่ะ
วิธีการทำน้ำมันมะพร้าวเนี่ยผมอยากแนะนำผู้ฟังทางบ้านอย่างนี้นะฮะ ผู้ชมทางบ้านจะอาจจะเอาไปซื้อในตลาดเลย ซื้อหัวกะทิมา
อืม
ในตลาดที่เขาคั้นมาเรียบร้อยนะครับ มาถึงมาเข้าตู้เย็นเลยช่องฟิต เข้าไปสัก1 ชั่วโมงเข้าไป1 ชั่วโมงเนี่ยไอหัวกะทิมันจะจับกันเป็นเนื้อครีมแล้วมันจะมีหางกะทิเห็นไหมฮะ
อืม
หางกะทิห้ามทิ้งครับแล้วก็ออกมา
ค่ะ
แล้วเจาะถุง
อ่าฮะ
เอาเข้าไปทั้งถุงเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเจาะถุงเอาน้ำมันออกมา
ค่ะ
น้ำตัวหางกะทิเนี่ยมันเปรียบเหมือนน้ำนมแม่
อ
มันดีกืว่าน้ำนมทุกชนิดในโลกนี้
ม ค่ะ
เทียบกับน้ำนมแม่ได้เลย
อืม
ไอหางกะทิตัวนี้เรามาอุ่นให้มันเดือดเพราะฆ่าเชื้อไปนิดนึง
ค่ะ อืม
แล้วเราอาจจะใส่น้ำตาลทรายนิดนึงให้มันหวานกินอร่อยมากเลย
อืม
นะครับช่วยบำรุงร่างกายหางกะทิเราเก็บไว้ใช้แล้วนะครับ
ค่ะ
หัวกะทิเรามาตั้งเตาเลยครับวิธีง่ายๆของผมมาตั้งเตาแล้วมาเคี่ยว
อืม
เคี่ยวแล้วมีเคี่ยวอยู่สองแบบเคี่ยวให้มันตกเป็นน้ำมัน
อือฮึ
เห็นไหมฮะเป็นน้ำมันใสๆ
ค่ะ
เขาเรียกทางใต้เขาเรียกให้ตกเป็นขี้มันออกมา
อือฮึ
แล้วก็กรองเอาน้ำมันมาใช้อันนั้นคือวิธีหนึ่ง วิธีที่สอง เคี่ยว ให้มันเหมือนกับเป็นครีม แล้วก็เอาเข้าเอาเวลาจะใช้ทีเราก็เอาเคี่ยวเป็นครีมเหมือนกับว่าตกผลึกระหว่างน้ำมันกับสีขาวๆอ่ะนะครับแล้วเอาตัวเนี้ยเข้าตู้เย็นในช่องธรรมดานะครับเวลาจะใช้ก็ตักมาหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ในกระทะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาผัด
อ๋อ
อร่อยมากเลย
นี่คือวิธีการทำน้ำมันแบบง่ายๆ
ง่ายๆเลยครับ
แล้วก็ไม่มีสารอะไรตกค้างน่ากลัวมากมาย
ปลอดภัยกับร่างกายเราที่สุดเลย
ปลอดภัยกับมากมายแบบนี้เรียกว่าสกัดเย็นเหมือนกันไหมคะ
สกัดเย็นครับ
อ๋อคือใช้ความร้อนแต่ใช้ความร้อนไม่สูงมาก
ไม่สูงมากครับ
อืมหัวอาจารย์พูดปุ๊บเนี่ยวันนี้กลับไปทำน้ำมันแน่ๆ <laughs> มีประโยชน์มากๆเลยนะคะพูดถึงเรื่องของสกัดเย็นเนี่ยในบ้านเราเนี่ยใช้วิธีการนี้มานานกันหรือยังคะ
ก็
เห็นบอกว่าเป็นยาตั้งแต่สมัยพุทธกาลอะไรแบบนี้จริง
ใช่ครับคือถ้าในแพทย์แผนไทยเนี่ยผมเรียนแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ในแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะมาเข้ากับตัวยา เข้ากับตัวยาเกี่ยวเรื่องการสมานกระดูกนะครับสมานแผลนะครับทาผิวนะครับสมานกระดูกเวลากระดูกหักสมัยโบราณเห็นไหมฮะเขาต่อกระดูกใช่ไหมฮะก็จับต่อกระดูกเสร็จก็จะน้ำมันมะพร้าวเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
มาใช้เข้ากับยาแล้วประกบแล้วก็รัด หนึ่งเข้ากับสมานกระดูก
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นผื่นคันก็เอาน้ำมันมะพร้าวมาทาแก้ผื่นคันเขาใช้กันมานานแล้วฮะ
ค่ะ อืม
อย่างเป็นเชื้อราอย่างถ้าใครเป็นเชื้อราที่นิ้วนะฮะและเอาไม่อยู่เนี่ยเอาเนี่ยฮะน้ำมันมะพร้าวหยดเข้าไปฮะเชื้อราก็หายเขาใช้กันมานานแล้วครับ
อืม ค่ะและอย่างน้ำมันที่อาจารย์แนะนำให้ทำเองที่บ้านเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะประโยชน์ของมันเนี่ย
ครับ
เทียบได้กับ ที่เราต้องทานไปเป็นเม็ดหรืออะไรอย่างนี้หรือตามท้องตลาดที่เขาสกัดเย็นมาขายไหมคะ
มันเทียบกันได้เลยครับเทียบกันได้ที่ว่าที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันเอาน้ำมันมะพร้าวมาทำอาหาร
ค่ะ
นะครับเอาน้ำมันมะพร้าวมาทำอาหารซึ่งมันจะเป็นของเหลวนะครับแต่ของผมเนี่ย
อือฮึ
วิธีการตรงนี้กับวิธีการที่ในท้องตลาดที่ขายอยู่เหมือนกันไหมเหมือนกัน
อืม
เหมือนกันเพียงแต่ว่าของในท้องตลาดก็อาจจะสกัดเย็นโดยที่ว่าใช้การเหวี่ยง ใช้การหมัก
ค่ะ
นะครับเหวี่ยงกับหมักนะครับแต่ของเราเนี่ยเราใช้การเคี่ยวนะครับ
อืม
ถามว่ามันต่างกันไหมไม่ต่างกันแต่คนคุณค่าเหวี่ยงกับหมักจะเป็นคนคุณค่ามากกว่านิดหนึ่ง
อ๋อจะคงคุณค่ามากกว่าแล้วเรามีวิธีสังเกตไหมคะเขามีน้ำมันสกัดเย็นปลอมมาขายไหมคะอาจารย์
มากกว่า ครับใช่ครับ อ๋อไม่มีแต่มีแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยที่ในท้องตลาดเนี่ยเวลาน้ำมันสกัดเย็นเนี่ย
อ๋อ อืม
ใส่กลิ่นสังเคราะห์ให้มันหอม
ค่ะ
ใส่กลิ่นสังเคราะห์ให้มันหอมเหมือนน้ำมันมะพร้าวน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันตราย
อืม ค่ะ อ๋อ
อันนี้ถือว่าอันตรายมาก
โอ้ยยังจะใส่กลิ่นไปอีกเหรอคะเพราะจริงๆกลิ่นธรรมชาติของมันก็จะมีกลิ่น
เบาๆอยู่แล้ว
มะพร้าวอ่อนๆอยู่แล้วนะคะ
คนไทยจะติดเนี่ยฮะจะต้องให้มีกลิ่นหอมเข้าไว้เพราะเวลาวิธีการทำน้ำมันในอุตสาหกรรมบางทีมันจะ
อืม
ทำให้ไอ้ตัวกลิ่นนี่มันเบาบางลงมันเลยต้องเติมเข้าไปนะครับ
ค่ะ อืมแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยวิธีในรูปแบบของสกัดเย็นเนี่ยเขาสามารถสกัดอะไรได้บ้างคะ
สกัด
น้ำมันทุกประเภทเลย
ที่ผมเห็นที่เราทำอยู่นะครับน้ำมันเนี่ยของเรา4ตัวที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเอาน้ำมันมะพร้าวนะครับสกัดเอาน้ำมันกระเทียมออกมา
ค่ะ อือฮึ
งาขี้ม้อน แล้วก็บีบมันออกมาด้วยวิธีการสกัดเย็น
ค่ะ
นะครับน้ำมันรำข้าวน้ำมันจมูกข้าวแล้วก็บีบด้วยวิธีการสกัดเย็น
อืม
นะครับพวกนี้มันเป็นน้ำมันสกัดเย็น เอามาใช้อยู่ประจำอยู่แล้ว
ค่ะ คือแสดงว่าน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยแน่นอนว่าราคาจะต้องแพงสูงกว่าวิธีผ่านกรรมวิธีทั่วไปเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่ากว่าจะได้มาหนึ่งขวดเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โหเขาจะต้องใช้ อย่างมะพร้าวเนี่ยต้องใช้มะพร้าวเท่าไหร่กว่าจะได้หนึ่งขวด
ใช่ครับจะสูญเสียมโหฬารเลย
ถูกไหมคะ อยากจะให้อาจารย์ลองเทียบประโยชน์ ให้คุณผู้ชมได้เห็นชัดๆเลยสำหรับอย่างน้ำมันมะพร้าวถ้าเป็นแบบว่าสกัดเย็นกับแบบผ่านกรรมวิธีน้ำมันรำข้าวหรือถั่วเหลืองอะไรก็ตาม
ครับเอาผมเปรียบเทียบน้ำมันมะพร้าวตอนนี้ผ่านกรรมวิธีมันแทบไม่มีแล้ว
ค่ะค่ะ
นะครับเอาน้ำมันเอาถั่วเหลืองก็ได้
อือฮึ
ถั่วเหลืองผ่านกรรมวิธีเนี่ยเขาใส่ วิตามินอ ีสังเคราะห์เข้าไป แล้วก็อัดไนโตรเจนทำให้มันไม่หืน
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเอาถั่วเหลืองมาบีบแล้วเอาน้ำมันถั่วเหลืองออกมาตัวนี้มันโดนอากาศยังไม่ได้เลย
อืม
โดนแสงก็ไม่ได้
ค่ะ
โดนความร้อนก็ไม่ได้มันจะเสียคุณภาพทันทีเวลาใช้เสร็จมันต้องเก็บเข้าตู้เย็นปิดฝาไม่ให้โดนแสงแล้วอยู่ในห้องเย็น
ค่ะ
ซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากมากแต่มันจะคงคุณค่าสมบูรณ์แบบอยู่
อืม ค่ะ
นะครับแต่ถ้าน้ำมันถั่วเหลืองตัวนี้ คุณค่ามันแทบจะไปหมดแล้วฮะ
อืม
มันจะกลายเป็นที่น้ำมันที่ไปทำอาหารกันที่ทานเข้าไปเยอะๆโอเมก้า6เยอะๆก็เกิดการอักเสบนะครับ
อืมคือแทนที่จะได้ประโยชน์เนี่ยกลับมีแต่ข้อเสียมากกว่าถ้าเราทานแบบว่าไม่เลือกอยากจะให้อาจารย์ช่วยบอกว่าย้ำกับคุณผู้ชมสักนิดนึงคืออย่างที่บอกไปในหลายๆตอนว่าจริงๆแล้วคนปัจจุบันนี้เนี่ยเน้นทานอะไรที่ง่ายๆ
ใช่ครับ ครับ
เขามีขายตามซุปเปอร์ก็คิดว่าดีแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะใส่ใจกับสุขภาพเรามากกว่านั้นใช่ไหมคะ
โอ้โหจำเป็นมากเลยครับทุกวันนี้เนี่ยเวลามีใครมาถามผมเกี่ยวเรื่องสุขภาพเนี่ยผมบอกว่าอันดับแรกเลย ก่อนที่เราจะทานอะไรเข้าไปเนี่ยเราต้องดูว่าไอ้สิ่งที่เราทานเข้าไปมันจะปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไง
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วเราต้องหยุดการทานสารพิษเข้าไปหยุดก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
อันดับที่สองเนี่ย ในชีวิตที่ผ่านมาเราทานแต่สารพิษเข้าไป แล้วเราไม่หยุดสารพิษที่มันเต็มอยู่ในร่างกายเราเนี่ยเราต้องขจัดมันออกไป
อือฮึ
หยุดขจัดออก
ค่ะ
แล้วค่อยเติมอาหาร ดีๆเข้าไปเพื่อไล่สารพิษอีกรอบนึง
ดีๆเข้าไป โอ้โหอาจารย์พูดมาเหมือนง่ายแต่จริงๆยากตั้งแต่อันแรกเลยค่ะ
ใช่ครับ
หยุดหยุดสารพิษโอ้โหเพราะว่าจริงๆทุกอย่างรอบตัวตอนนี้รู้สึกว่า มันเต็มไปด้วยสารพิษไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารอากาศอะไรต่างๆนานา
ใช่ครับ สิ่งแวดล้อมทั้งหมดนะครับ
ใช่เราจะหยุดนี่เป็นไปได้เหรอคะอาจารย์
ก็ต้องเป็นไปได้ครับอยู่ที่เราเองอะฮะอยู่ที่เราคัดสรรอยู่ที่เราเลือกอย่างเช่นว่าคุณแพทเนี่ยกลับบ้านไปถ้ายังใช้น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันโอเมก้า6อยู่ก็พยายามเอาออกไปนะครับ
อืม อืม
ก็พยายามใช้น้ำมันที่ สกัดเย็น นะครับหรือ ไม่สามารถเอามาใช้ได้เต็มที่ก็ต้องมาหาวิธีการผสมผสาน
ค่ะ
อย่างเช่นเอาน้ำมันรำข้าวมาผสมกับน้ำมันมะพร้าวครึ่งต่อครึ่ง
อืม
มันก็มาใช้ได้
ค่ะ
อาหารก็พยายามเลือกผักผลไม้ที่เป็นออร์แกนิก
ค่ะ
อาจจะแพงกว่าแต่ไม่ได้ประโยชน์มากกว่านะครับ
อืม
เนื้อสัตว์ก็พยายามทานเนื้อสัตว์ให้พอสมควรอย่าล้นเกิน
ค่ะ อืม
นะครับ
นะอันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าโอ๊ยถ้าหยุดสารหยุดเลยเนี่ยอาจจะไม่ได้เอาออกทั้งหมดอาจจะไม่ได้เพียงแต่ว่าเราค่อยๆ
ครับ ครับ ครับแล้ว
ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองค่อยๆเอาออก
ใช่ แล้วมันมีอีกนิดหนึ่งนะฮะไอตัวเบเกอรี่อ่ะโอ้โหเดี๋ยวผมพูดครั้งนี้มีศัตรูเยอะมากเลย เบเกอรี่อุตสาหกรรมเบเกอรี่เนี่ยเขาใช้ไอตัวไขมันเนี่ยเขาเรียกไขมันปีศาจ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ
เขาเรียกไขมันปีศาจจริงนะฮะเขาเรียกเป็นเนยเทียม
อืม
เนยขาวมาการีนที่เห็นไหมฮะทานขนมปังปิ้งเนี่ย
ค่ะ
สีเหลืองๆอ่ะอร่อยเลยอันนี้
อืมอร่อยเลย <laughs> อืม
ไอ้พวกนะ เวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปอุดตันในหลอดเลือดเรา
ค่ะ อืม
ตัวนั้นอันตรายมากแม้กระทั่งครีมเทียมที่ผสมใน กาแฟ
ค่ะ
ตัวนั้นก็ตัวแสบ
โอ้โหฟังแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะเรื่องของสุขภาพเนี่ยยังไงเราจะต้องเริ่มดูแลด้วยตัวของเราเองนะคะอย่าไปตามใจปากให้มากถ้าใครเนี่ยโอ้โหเน้นความอร่อยไว้ก่อนเนี่ยเรื่องความทุกข์ก็จะตามมานะคะอย่างที่อาจารย์บอกโอเมก้า6มีอยู่ทุกที่ทุกแห่งจริงๆนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์รุตนะคะ
ครับ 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 ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะ Eat MR สัปดาห์หน้านะคะเช่นเคยค่ะมีเรื่องราวโภชนาการสุขภาพมาฝากกันนะคะในวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Ze-Oil น้ำมันสกัดเย็นที่มีส่วนประกอบจากน้ำมันมะพร้าว น้ำมันกระเทียม น้ำมันงาขี้ม้อน และน้ำมันรำข้าว จากปกติขวดละ 960 บาท พิเศษสุดซื้อ 2 ขวดแถมอีก 1 ขวดทันที สั่งซื้อที่เบอร์ 02-891-5444 082-444-2211 จัดจำหน่ายโดยคลินิกไทยไบโอการแพทย์แผนไทย สอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 083-644-2211 หรืออีเมล thaibioclinic@hotmail.com